ตอนนี้ถึงวัดหนองหลวงแล้วค่ะ อีก สิบสาม กิโลก็จะถึงวัดใหม่ปลายห้วยแล้วค่ะ ถึงทางเข้าวัดใหม่ปลายห้วยแล้วค่ะ เห็นพระเลย พระยืนสูงลิบเลย
ไม่ใช่ตรงไหน
ไปด้านหลัง ที่รู้ๆเกตไม่ขึ้นนะ เกตลงไปแล้วเกตกลัว เห็นทุกมุมเลย ตอนลงนี่แหละกลัว กลัวตอนลงอ่ะ ตอนนี้ถึงวัดหนองหลวงแล้วค่ะ อีก สิบสาม กิโลก็จะถึงวัดใหม่ปลายห้วยแล้วค่ะ เดินทางกันต่อเลยค่ะ ถึงทางเข้าวัดใหม่ปลายห้วยแล้วค่ะ จะถึงแล้วอีกนิดเดียว นี่ เห็นพระเลย พระยืนสูงลิบเลย
ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปจ้าจ้า
เกสใส่รองเท้าเลยเกส
เอาเลย
เกสอยากกินอะไรไหมหมดมีลูกชิ้นขายด้วยนะ
มีปิดไหม นี่นะตก
เราจะไปหาที่จอดรถกันก่อน
อันนี้นะตก อันนี้นะตกนะตก ไอ้บิดนะ
นู่นจระเข้
ไม่ขึ้นเหรอ เจ๊ช่วยอยู่ข้างในไหม เจ๊ช่วยอยู่ข้างในไหม
รู้แต่เราจะเลาะไปทางนู้นก่อนปะ ไปดูเป็ดก่อนไงแล้วก็ค่อยเลาะไปด้านหลัง
เจ๊อดดู
เนี่ย ที่เราจะไปดูเป็ดกัน
แต่ว่าไม่
แต่เราว่า รูปปั้นหายไปแล้ว
รู้ปัญหา
ตอนแรกตรงนี้เต็มเลยไม่ใช่ไง ถ้าจำไม่ผิดนะ ที่มาล่าสุดเดือนอะไรวะ ปีนี้หรือว่า ปีที่แล้ว เออ เรามาถูกแล้ว มาไม่ผิดแล้ว เพราะว่า แม่จำตรงนั้นได้ น่ะ อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไร แต่มันจะขี้โคลนหน่อยนะ เดินดีๆนะ นี่ไงจำตรงนี้ได้ ที่เป็นสูงๆไปอะ แก๊สเป็ดเหลือสองตัว นู่น แต่ไปไม่ได้ทุกคน ติด น้ำขี้โคลนทั้งนั้นเลย น้ำขังเลย ไปช่องนู้นดีกว่า
ไหม
นี่ไง เดินไปช่องนี้เลยเกด
เห็นน้ำไหม
จะได้ไปถึงรถเราก็กลับบ้านเลย
เห็นน้ำไหม เห็นน้ำไหม
เออกำลังไป นี่นี่สวย นี่ ตรงนี้สวย เกตมีสะพานเดินไปที่เจดีย์ด้วยเด้อ เดินเข้ามาอยู่กลางน้ำอ่ะ
ไปดีอยู่ไหน
เดินไปที่สะพานเจดีย์ เพื่อถ่ายพญาชลวันที่อยู่ในน้ำ
มันอยู่ในน้ำเหรอเอาวัน เอาวันอยู่ในน้ำ
นี่ไงเกต มาเลย
น้ำชาเอาวัน
เห็นทุกมุมอ่ะ ถ้าอยู่กลางน้ำแล้วนะ นี่ไงพญาชลวันอยู่ในน้ำ ตัวใหญ่มากเลยอยู่ในน้ำ ตัวเป็นคนหัวเป็นจระเข้
ช้าง นี่ช้างช้าง
บรรยากาศดีมากอ่ะ ไปเราขึ้นข้างบนกัน ไปถ่ายมุมสูงมั่ง ตรงนู้นก็มีบันไดขึ้นนะ ตรงพระยืนอ่ะ แต่เราจะขึ้นตรงนี้ เอ๊ะชันหน่อยนะ เกาะไว้นะ ขึ้นไปแล้วเกาะ
ต้องเก็บตัง
เกาะนะ ตอนลงก็ต้องเกาะนะ อย่ากลิ้งลงเลยนะ กลิ้งลงไม่ได้เลยนะ ที่รู้ๆเกตไม่ขึ้นนะ เกตลงไปแล้วเกตกลัว เพราะว่าชันมาก เพิ่งเคยขึ้นครั้งแรกอะเนี่ย เห็นทุกมุมเลย สวยมาก ตอนลงนี่แหละกลัว <laughs> กลัวตอนลงอะ ไป กลับบ้านกันเถอะ
กับบอด
ตอนนี้เราพาทุกคนดูจนครบแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะกลับบ้านแล้ว ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ทั้งในเพจ Facebook ทั้งใน YouTube เลยค่ะ เราสัญญานะคะว่าเราจะพัฒนา ช่องให้ดีขึ้น เรื่อยๆค่ะ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราจะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเราถ่ายให้ทุกคนดูครบหมดแล้วทุกมุมเลย ส่วนนรกก็มีแค่เป็ดแค่สองตัวค่ะ แล้วเราก็เข้าไปดูไม่ได้ เพราะว่าน้ำมันขัง แล้วเราคิดว่าเราไม่น่าจะไปที่ไหนแล้วนะคะ เพราะว่า ไม่มีทางผ่านวัดที่เราจะไป เพราะวัดที่เราจะไปก็อยู่อีกฟากนึงเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามเพจ Facebook ของเราด้วยนะคะ แล้วก็ YouTube ของเราด้วยนะคะ ชื่อช่อง ᴍᴀᴘʀᴀɴɢᴢ ค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เราสัญญาว่าเราจะพัฒนาช่องให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ